น้ำสิงเราไปไหนละขวดลืมละ
จะไม่ยกไว้ใครเหยียบต่อเด้อเคยเป็นอย่าง
ลืมขวดฝ้าซิ่งอีต้องไอแพดให้บี
บอกว่าตัวรักมึงผงรีบลงมาเลย
อะไรอ่ะ ถ้าไม่เจอเหยียบไปเหยียบมา
เห็นไหมไปบ้านป้าดีป้าดาเขามีแต่คนใช้ไอ้นั่น ไอโฟน
ไอ้ฉังเขาเลย เราอย่าไปใช้ตั้มเขาไอ้โฟนนี่ช่วย
เราใช้ซัมซุงอ่ะโบราณ
เออเราไม่ชอบเหมือนเคย
เอาแหมว่ะ
เดี๋ยวหนูจะซื้อไอโฟนแล้ว
ดูดิจ้ะจะเก็บเคยแล้ว
เราสอบบัวนี่กับไอโฟนนั้น
กูยาวอ่ะ
เอามาเร็วเอาไม่เท่า
ไม่ต้องพูดนั่น
เดี๋ยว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 อย่าไม่พร้อม
นางให้แม่ดังลงกับพื้นตา
ไอ้รวม
ไป
กูดังบันได
แม่เราจะเอาถุงพลาสติกกระปุก
ไหนอะแบงค์อะไรยังอะแบงค์อะ
นี่นั่นในประกอบที่นั่นมันใส่
มาดิ
หยอกขึ้นไปหยอกไปเลย เดี๋ยวไหมตา
เพียงเขาไอ้ชี้อ่ะ
ตอนไหนต้องไม่
ทำไม่ยอมกลัวเลยอ่ะ
เอา มาเร็วเอาไปเท่าไม่เท่าเร็วไปเท่า
ไม่ต้องพูดนั่น
ค่ะ
หนึ่งสองสามเร็ว
เออ
มาพูดตา
แม่เท่าพูดตา
อ่ะเรียกเนาะ
ประธานน่ะ
ไม่ต้องพูดดังๆกัน
ไอ้เจ้าตีเจ้าบ้านให้กลุ่มกันรักษาไม่ตายดูลูกหลานไปไม้กับไอ้ครองให้มีแต่ความทุกข์ความเจริญ เออ
เช้าวันดีรับตัวตรงตรง
ทุกเวอร์ชันตัวตรง
มีความทุกข์แลตุกบัวตุกห้วยแลลูกอะไรก็ ตัวจริงหวยปอนไป
ตามตัวตรง
สุขภาพแข็งแรงก่อน
ไหนมาไหนก็แกล้วย้ายมีความเจ็บความใกล้
ลูกกับปากแกล้งแรงก็อายุกันยืนยืนยาวยาว
เอออายุยืนยืนยายใจสิ่งเดียวไอ้เรื่องไม่บายเลย
นะอย่าเจ็บอย่าคาย จ้า
สาธ
ถู
เออสาธุ
ุ
อาลันเรียนเก่งๆด้วย
สาธุ
ยายเจ็บยายกายย้วนบ่ายบายนี่
เออก็เยอะอยู่อย่าทำเป็น
จะเราลุกเออบ่ายก็จักออกไปละ
อย่าอายนะลูกนะ
นี่
อย่าขี้อายนะ
เออ
มันหาพอมันเลย ไม่รู้บีมว่าพอว่าบีมว่าอย่าขี้
ได้
โอ้ยุงเยอะมาก
อายนี่
เออได้ตอนนั้นก็ยาว
เจ๊ ได้เหรอ
กระดาษปลาเข้มทุกไปทอตัวเองเหรอกัน
ไม่ยุงเยอะจังนะ
รถเอออะไรมันรถกับกลุ่มกลาง
แกถึงปลากระดาษ
พอ
ปกติถ้าเป็นบ้านต่อวางบน
ปลา
นี่ยังไง
หลังคา
เออก็ยาวจักออกมาละ
พ่อจะไปเอาอะไรเหรอ
แกแกปลาพงด้วยเช็ดเลยไหมจ๊ะ
ไอ้ยาเข้าน้ำ
แกปลาพงเช็ด
เป็นเอาไปจ้าง
โอเคแบบตรงนั้นเลย
พ่อจะไปเอาอะไรอ่ะมะพร้าวเหรอ
ลูกยาไปเป็นเที่ยว
ไม่ไปเอาดึกดึกจัง
เออเอาไปยาว
แม่พีชพาไปกันไปเอามะพร้าวเลย
ลูกยา
พ่อไปเอามะพร้าวหน่อย
เล็กไม่ตามเลยเที่ยว
พ่อไม่กล้าหรอกพ่อกลัวจะตาย
ตอนนั้นถึงไง
ที่ตุกรถมาแล้วพอมันที่ไหนไปเอาที่ไหน
ตอนนั้นถึงไง
ไม่สวนนู่นนะ
ตอนนั้นตรงตั้มมัน
ตรงนี้พอวะ
เอา
อันตรงนั้นเลย
ไปจ่ายพระเต้าใครเอาไปใช้เข้าทำหายเนี่ย
อ๋อใส่ สอยใส่รถน้าแดงใช่ไหม
เอามาเคยเช็ดเอาผ้าไปกันจะรู้
เต้าได้กินยัง
เออเลยแต่ตอนนั้นเลย
อ๋อ
โอ้ยุงยุง
นี่นะพีชการปิดรถใช่ไหม
ลูกพี่แม่ก้าไป นี่ลูกยายก้าไป
พ่อบอกให้จับตรงนี้อ้าวเนี่ย
นี่ผมว่าตกเหลืองเลย
แล้วก็อย่าดันแรง ก็หนีบแค่เนี้ย
เอาไป
ไม่ดังกรึก
บีมจักไอ้แน่นลูกเดี๋ยวก็ตีมือไปจักไอ้แน่น
แต่อยู่น้ำนี่
เดี๋ยวก็ไม่ผ้าหรอก
เนี่ยนะนี่
จักไอ้แน่น เดี๋ยวไม่ใช่มันฟาดลงนะเออ
เนี่ย
พอแล้ว
ทำเป็นเล่นไปเลย
ยังไงพ่อพรุ่งนี้พ่อไปยกของ
น้าแดงเพิ่มแสง
มันสอนให้มา
ไม่ต้องมองลึกๆเลยแม่อย่าไป